นอนอยู่ข้างสระน้ำค่ะวันนี้นะคะ อากาศดีมาก แล้วก็หลังจากที่อยู่ที่เตียง
So what's the name of the author?
มา
Like you want
24 ชั่วโมงนะคะไล่
Well,
นอนอยู่ประมาณ
it's one of those things, I mean,
12 ชั่วโมง
I've read heaps of books and my taste in authors has changed a bit over the years.
นะคะ หลับ อยู่ 12 ชั่วโมง แล้วก็
Alistair MacLean, I used to read some of his books,
วันนี้ เห็นไหมคะ
but the problem with
อากาศดีค่ะ แล้วก็คลื่นไม่แรงนะคะ
Alistair MacLean is that he'll spend
ก็ทุกคนก็มาว่าย
40 pages talking about some
น้ำที่สระ น้ำกันนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มานอนเล่นตรง
despot in China
นี้กัน
who's not the main character.
พักผ่อนเอา อากาศบริสุทธิ์นะคะ
I've kept the main characters front and foremost all the way,
เมื่อ วานนี้ไม่ค่อยมีคน ออกมาอยู่ข้างนอก
except in one chapter early in the book.
นะคะ เพราะว่ารัฟมากเลย
And that way, I found I wasn't interested in
แต่ก็ คุยกับอีก คู่หนึ่งนะคะ เขา เป็นเชฟ
if I want to hear about the other characters,
คนแรกของสายการเดินเรือ ที่นี่นะคะ
I want to be able to do it in it
เขาบอกไปดูสิรูปฉันยังอยู่ตรงนั้น เลย
rather than
ยังไม่ได้ เข้าไปดูเลย
have a whole chapter devoted to
ก็
them. So I've written
คุยกันหลายเรื่อง เขา บอกว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้
it that way, but as I sort of gone through, I don't know how much you've read, but
เรือสำราญ ของบริษัท
people like Wilbur Smith,
พวก สแกนดิเนเวีย เพราะว่าการออกแบบเรือของเขาเนี่ยจะเป็นการออกแบบที่ว่า
Bernard Cornwell, they wrote great writers. And
สำหรับ rough sea นะคะ
so
เพราะฉะนั้นเรือจะไม่ โคลงเคลงมาก
your own style is,
สังเกตหน้าเรือจะเป็นแหลมๆเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
I
ก็เหมือนเรือ
worked I was in the public service until I got out when I was in my 50s,
กลไฟสมัยก่อน เนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าอยู่ไปแบบ
but I did a lot of
P&O หรือ เรืออื่นๆเนี่ย หัวเรือเขาจะเป็น
work with judges who I was
กลมๆมนๆ นั่นน่ะ ไม่ได้
providing a service to. I did editing of things.
มีการสร้างพื้น ฐานเรือสำหรับ rough
So a lot of my structure was there,
กับ rough ocean หรือทะเลที่
but you're thinking about your writing style, what is
มีคลื่นมีลม มรสุมอะไร
influenced a little by the people you like reading out there.
เยอะนะคะ จะไม่ได้สร้างสำหรับตัวนั้น เพราะฉะนั้นคุณอยู่บนเรือคุณจะโคลงเคลง
But certainly I hated reading about,
ยิ่งถ้าคุณยังเมาเรืออยู่ คุณ จะต้องเมา
spending all that time reading about some sort of
มากกว่านี้ <laughs> อะไรก็เพิ่ง
lot over in China who's the villain in the piece.
รู้นะ คะ มันก็คงจะจริงแหละหัวแหลมกับ
I don't want to read a whole
หัวทู่มันก็ต่างกันเนาะ
30 pages about him.
เรือเนี่ย มันก็ต่างกันเขาก็เล่าให้ฟัง
I want to just be
หลายๆอย่าง
concentrating on the main characters.
เขาบอกว่าทำไมถึงเลือกอันนี้
That's what Alistair MacLean did.
ทำไมถึงเลือกไป Queen's Mary ก็เป็นบริษัทเดียวกัน
And then you've got someone like the Outlander series.
คือการออกแบบโครงสร้าง
I don't know if you've read them.
เรือเขาบอกถ้าอยู่ไปอยู่ข้างๆล่างท้องเรือ
Well,
ถ้าอยู่ไปเห็นนะ
her books are very long.
ตรงหัวมุม
The storyline's great,
ตรงด้านหน้าของเรือฝั่งซ้ายมือ
but she spends so much time
หรือฝั่งขวามือเนี่ย มันจะมี
on dialogue.
กังหันหมุน 365 องศานะคะ 365 องศา
One book's 1,200 pages, others are 700 pages.
หัวท้าย เพราะฉะนั้นเรือพวกนี้เนี่ย
And
เวลาจะเข้าเทียบฝั่งไม่ต้องมาใช้เรือแท็กซี่
it's just boring. I speed read it.
The one I'm reading at the moment is quite good.
ในการดึงเข้า ฝั่ง นะคะ
It's written by some Icelandic people, and
ไม่ต้องใช้เรือ แท็กซี่ในการดึงเข้าฝั่ง เพราะว่าเขาจะหมุน
the names mean absolutely nothing because they're so long.
365 องศาแล้วเขาจะ เข้าฝั่งหาเขาเอง
Yeah, she's super successful. I mean, they made into a TV series as well.
แต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการถอยออกนะคะ
But
แล้วว่าเขาบอกว่าถอยออกก็
I'm just saying from a personal point of view,
เหมือนกัน แต่อะไรบอกว่า ถอยออกนี่ฉันยังเห็นเรือแท็กซี่
she
2 ลำ
pads her books up too much with too much dialogue.
เลยดึงหัวดึง ท้ายอย่างเงี้ยให้ ออกมา
It gets
เขาบอกก็ช่วยได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
too hard to plough through. The storyline that is there, and then
แต่ จริงๆแล้วเนี่ย เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะ ว่ามีกังหันตัว
storyline is great.
เล็ก ๆ ซึ่งเป็นความฉลาดของชาวสแกนดิเนเวียเนาะ
What you came up with from.
engineering อย่างเงี้ย สร้างพวกนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นในการเลือกเรือสำราญนี่สำคัญนะคะคุณ
Yeah.
เราจะต้องจำไว้เลยว่าทำไมถึงต้องมากับบริษัทสายการเดินเรือนี้
I don't write the
เพราะว่าหัวเรือเขา
my style. I don't.
เป็นพื้นฐาน
I try and keep the main characters in the story
โครงสร้าง ทุกอย่างนี้สำหรับ rough sea นะคะ
all the time.
rough sea มากๆก็ไม่น่าเนาะกว่าเขาจะมาจากสแกนดิเนเวียเนี่ย
Yeah, write it. People are interested in it.
นะคะมาจาก
I want to hear what the main characters
สวีเดนหรือนอร์เวย์อะไรก็ช่างเถอะ Norwegian
say again.
มาจากนอร์เวย์นะคะ เขาก็ต้องผ่านกี่มหาสมุทรเพื่อที่จะมาวิ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
Yeah, I sent it to Austin and I didn't have any great expectations because
ก็น่าจะใช่แบบนั้นแหละค่ะ นะ
even the local GP told me that
มีอะไร ใหม่ๆแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ
Rawlings took the one who wrote Harry Potter took.